ถ้าคุณไม่หากลุ่มเป้าหมายของคุณให้ถูกต้องจากการค้นหาตัวคุณให้ชัดเจนอ่ะ คุณไม่มีทางเลยค่ะ ที่คุณจะเลิกทำงานได้ คุณจะต้องทำงานแบบนั้นไปจนตาย ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ นักธุรกิจอะไรก็ตาม คุณต้องเอาแรงเวลา ความสามารถไปแลกเงิน และคุณหยุดมันไม่ได้ด้วยนะ เมื่อไหร่ที่คุณหยุดรายได้คุณจะหาย เพราะฉะนั้นวันนี้คุณต้องกลับมาที่ตัวคุณว่าคุณมี passion เรื่องอะไร passion หรือความรักที่จะทำไม่จำเป็นต้องเรื่องเดียว มีหลายเรื่องได้ แต่ทำให้มันโตไปทีละเรื่องนะคะ คุณอาจจะชอบปลูกต้นไม้ ชอบเขียนหนังสือ ชอบวาดภาพ คุณให้มันโตไปทีละเรื่อง เหมือนการปลูกผลไม้ที่คุณพูดเสมอว่า พื้นที่หนึ่งไร่อ่ะ คุณไม่จำเป็นต้องปลูกทุเรียนทั้งหนึ่งร้อยไร่ ทั้งหนึ่งไร่ใช่ไหม พื้นที่หนึ่งไร่คุณสามารถปลูกกล้วย ปลูก ปลูกผสมผสานกันไป ซึ่งคุณจะหาผลไม้ผักกินได้ตลอด ทั้งปีแบบนั้นนะคะ วันนี้ ใครก็ตามที่ดูครูมาถึงตรงเนี้ย และอยู่กับครูมาถึงเวลาเนี้ย ในตลอดทั้งไลฟ์นะคะ ครูพูดเลยว่าถ้าคุณเข้าใจสิ่งที่ครูพูด คุณรีบลงทะเบียนเถอะ ครูมีวิชาสอนห้าวิชา ห้าวิชานี้จะสอนให้คุณกลั่นตัวคุณจนคุณรู้ว่าคุณมี passion อะไรบ้าง และเอาไอ้ตัว passion ตัวนี้ค่ะ มาสร้างอาชีพให้กับคุณนะคะ เมื่อคุณสร้างอาชีพให้กับคุณ อาชีพจะสร้างคุณ